งมาให้เราเราต้องรับ วันจากวันโลกนี้ไปเราก็ไม่รู้จากวันไหนและต้องจากไปอย่างแน่นอนไปสู่ตำแหน่งความไม่มีเหมือนเดิม ท่านพุทธทาสที่รักและเคารพนี่คือตำแหน่งความเป็นจริงของเราก็เรียกว่าเป็นรูปนอกที่เป็นศูนย์ทางความคิด มันจึงกลับไปที่วูญูดอิลมุลโนชูฮุดมันแปลว่าอะไรครับพี่ การมี นะความรู้ และรัศมีและก็การประจักษ์ชัดชูฮุดนั้น มันเป็นห้างของใครนี่นะ ตรงนี้คำที่เขาเรียนจนศูนย์นะคำว่าสู้ศูนย์ไปจากตัวปลอมไปสู่ตัวจริง การเรียนวิชาภายในฮะกีกัตนะครับพาเราไปสู่ความจริง ไม่ใช่สู้ความเลวไหลไม่ใช่ แต่เรากำลังทุ่มเทกับความเลวไหลจนลืมความจริง นักปราชญ์มันจึงบอกพยายามให้เราพากลับไปสู่ความไม่มีของเรา ไต่ขึ้นไปจากดินน้ำลมไฟเมื่ออาจารย์เราพูดคำขึ้นก่อนนะครับ ไต่ขึ้นไปจนไปถึงตำแหน่งวุญูดอิลมุนูชูจนกระทั่งตำแหน่งสาสิฟัตอัสมาอัมอาน นะครับนี่คือเรื่องอุลามะมันเรียกเราขึ้นไปไปสู่ตำแหน่งเดิมของเราก็คือที่มาของเรานั่นเอง พี่น้องพุทธทาสที่อยากได้เคารพนะครับซาตานคงจะไม่รู้ กับเรื่องพันนี้นะครับเพราะเป็นเรื่องที่มันต้องโยงใยกันกับความรู้ที่ต้องใช้เวลาพอสมควร ถ้ามิฉะนั้นเลยเราจะไม่เข้าใจในเสียงนักปราชญ์อุลามะก็เขียนเอาไว้ พี่น้องที่รักได้เคารพกับผมจะพาตั้งกับปฏิวูยุด นะครับ คำว่าวูยูดนี่มันมีซีฟัตซีฟัตหนึ่งอยู่ที่วูยูด ก็เรียกว่าซีฟัตให้ยนตัวเป็น นะครับ ซีฟัตให้ยนนั้นอยู่ในตำแหน่งของวูยูด แต่พออิลมุนความรู้นะ นะมันเป็นซาตแต่มาแสดงในซีฟัตว่าเป็นความรู้ พอตำแหน่งของนูร คือรัศมีนั้นมันกลายเป็น เป็นซีฟัตอิรอดัต เล่ในคำว่าชูฮูดประจักษ์แจ้งด้วยปัญญามันอยู่ในซีฟัตกุดรัต ตัวลงแม่ของซีฟัตบนโลกนี้นะครับอุลามะบอกว่ามีอยู่สี่สี่แม่ซีฟัตเท่านั้นเองก็คือวูญูด อินมุนอิรอดัตและก็กุดรัต และก็แตกออกมาเป็นสามซีฟัตเป็นเจ็ดก็คือมี ซามอบาซอดและกะลาม กลายเป็นเจ็ดคุณลักษณะซีฟัตที่ปรากฏบนโลกบนร่างของมนุษย์ ท่านพุทธทาสอยากได้กรอบครับ ที่นั้นทั้งหมดซีฟัตเจ็ดประการนั้นที่เรากำลังท่องกันอยู่นั้นมีแม่ก็ซีฟัตอยู่ซีฟัตหนึ่งชื่อว่าไฮยน นี่ในฐานพุทธทาสที่นักซูฟีเขาจะใช้คำว่าไฮยนไกยูไฮยนไกยู เพราะวูญูดของอัลลอฮ์มีความเป็นและมีความพร้อมอยู่ในเจ็ดคุณลักษณะนั่นเอง เรากำลังพูดถึงพระเจ้าของเราและเราคือตัวเงาแสดงในการมีจริงพออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกว่า การที่พระองค์ได้สร้างมนุษย์มานั้นเป็นการบอกอย่างชัดเจนในตัวตนมนุษย์ถึงการมีจริงของพระองค์ที่ชัดเจนที่สุดในบรรดามัคคะโลที่พระองค์สร้างขึ้นมา ท่านพระธาตุรักและเคารพครับตกลงคำว่า จะมีเราหรือไม่มีเรา ไม่ใช่ความต้องการของเรา เพราะเราเริ่มมาจากมุมกินวูยูด ความคิดของพระเจ้า ฉะนั้นเป็นวาสนาอย่างสูงส่งเลยที่เราได้มาอยู่บนหน้าแผ่นดินของเรา เรากลับไปเป็นเป็น อาญานสบิตอเหมือนเดิมก็คือเป็นความคิดของเรา พอเราอยู่ในตำแหน่งที่ไม่มี และเราจะไม่มีต่อไปที่มีคือฮัก ที่มีคือกุลฮุวัลลอฮุอะฮัดที่มีคืออินนัลลอฮ์อินนาอันอินนาอัลลอฮ์ลาอิลาฮะอิลลาอานะ แท้จริงฉันคืออัลลอฮ์ ไม่มีพระเจ้าใดนอกจากฉัน วะอิลาฮุกุมอิลาฮุวาฮิด และบรรดาพระเจ้าของพวกท่านมีองค์เดียว ลาอิลาฮะอิลลาฮูไม่มีใครนอกจากพระองค์จากเขาคือฮู อัลเราะห์มานรอฮีมผู้ทรงกรุณาปราณีเสมอ พี่น้องพระตาที่รักครับโดยซิฟัตเมตตาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ทำให้เราปากของเราปัญญาของเราดวงจิตของเราได้มาพูดถึงพระเจ้าของเรา ถ้าไม่ใช่ความรักความเมตตาเลยคงไม่มีสิทธิ์ได้พูดในเรื่องพันนี้ และก็ท่ายถอดไปสู่ปัญญา สู่ฮิดายัตด้วยความมาส่งของลอดยายในการนี้ไปตกอยู่บนปัญญาของใคร ดวงตาที่สว่าง แตกต่างกับดวงจิตที่สว่าง พอดวงจิตที่สว่างนั้นมันจะมองเห็นถึงสัจธรรม ข้างข้าวชายความมืดหากินกลางคืนได้ นะบางทีคนตาบอดสามารถเข้าใจในเรื่องความมาริฟัตได้ ฉะนั้น บรรดาพวกเราพี่น้องพุทธทาสที่รักและเคารพ ก็ขอบคุณอัลลอฮ์ในเนียมัตและฮิดายัตนี้ก็เรียกว่า อัลฮัมดุลิลลาห์ชุกริลลาห์ขอบคุณอัลลอฮ์นะครับคำวันนี้ผมคงใช้รายการเราพบปะพี่น้องและคงจะ ขอฝากว่าท่านทั้งหมดต้องเอาไปทบทวนและเอาไปเรียงเอาไปทำความเข้าใจ ว่าวันนี้เรามีครับ วันหน้าไม่มีที่มีคืออิลมุลลอฮ์มีคืออะยานซาบิตอนั่นก็คือตัวเทของพระเจ้าที่คิดอะไรออกมาและก็ให้เรามานั่งพูดตรงนี้นะครับวัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิตะอาลาวะบะเราะกาตุฮ์